ทำนา วันนี้เรามีข่าวดีมากมายที่จะมาเรียนให้สุพรรณบุรีครับในฐานะผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตั้งเฉยๆบ้างยังไม่ได้รับผลกระทบบ้าง รองผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณหลายปีแล้วก็มารุนแรงจนไม่สามารถนี้ คนสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรี การเมืองการปกครองเริ่มประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คณะ
ว่า ท่านคิดว่าท่านท่านลำบากถึงขนาดนี้เนี่ยการปกครอง นะครับท่านต้องทำควบคู่ไปท่านประคองและ ท่านทราบดีว่าทั้งตัวท่านเองสู้กัน นำความคิดของตนเองเข้ามา ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ไปลงเลือกตั้งนะครับถ้าไปลงกันในยุคของอารยประเทศแล้ว เราไม่อยากจะเห็น คำว่าสมานฉันท์ ก็คือ
ครับเชิญเลยครับ ของลูกค้านะครับใจเย็นๆเนาะใครนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ รวมทั้งน้องๆทีมงานของสำนักงานจังหวัดและทีมงานของสาขาที่มาช่วยกันดำเนินการในการจัดงานวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ